สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นป สี่ ทุกๆคนนะคะครูใหม่เชื่อว่าตอนนี้นักเรียนได้ดูคลิปของครูใหม่ครบแล้วในเรื่องของโครงสร้างของพืชนะคะ พืชหลักๆเนี่ยจะมีโครงสร้างอยู่สามส่วน นั่นคือรากลำต้นและใบนะคะ ส่วนดอกกับผลเนี่ยก็จะมาเพิ่มทีหลังเพราะว่าพืชจะจำแนกออกเป็นพืชมีดอกกับพืชไม่มีดอกถูกไหมคะ ถ้าเป็นพืชมีดอกก็จะมีในส่วนของอาดอกกับผลตามมา แต่ถ้าเป็นพืช ไม่มีดอกก็จะมีแค่รากลำต้นและใบนั่นเองนะคะ เพราะเพราะฉะนั้นครูใหม่ขอ อ่าให้นักเรียนเข้าใจตรงนี้ไว้นะคะ เมื่อดูเสร็จแล้วครูใหม่มีใบงาน ที่เป็นชิ้นงานให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนสรุปมาจากใบงานนั่นแหละ เอามาใส่ลงในชิ้นงาน ซึ่งชิ้นงานจะมีใน รูปร่างหน้าตาแบบนี้ นะคะ นักเรียนสามารถดึงออกมาจากจาก ในชุด ใบงานของครูใหม่ได้เลยนะ มันจะเป็นในส่วนของส่วนประกอบของพืชนั่นคือใบ มีลำต้นมีรากและดอก อันนี้ครูใหม่ ยกตัวอย่างมาแค่สี่อันนะคะ ส่วนผลเนี่ยไม่ได้ใส่มานะ มีแค่สี่อันนะ ดูเนื้อหาแล้วใส่มาให้ถูกต้องนะคะทำอย่างไรให้นักเรียนสรุปจากใบงานที่ครูใหม่บอกเอามาใส่ลงในชิ้นงานอันนี้ พอใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามนะคะ จากนั้นก็จะต้องทำการตัด ตามขอบแล้วก็แปะกาวพับ อ่ะสวยงาม แล้วเดี๋ยวครูใหม่จะมี เขาเรียกว่า ชิ้นงานสำเร็จให้ดูนะจ๊ะ อาค่ะนักเรียนชั้นป สี่ นะคะ หลังจากที่ตัดแล้วนะคะ ตัดแล้วจะมีในลักษณะนี้ตัดออกมาสองแผ่นแบบนี้นะ พอตัดออกมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนใช้กาวหรือกาวแท่งแบบนี้หรือเป็นกาวสองหน้าก็ได้นะคะ ติดลงไปตรงที่เขียนคำว่า ติดกาวนะจ๊ะ ติดลงไป นี่นะ ระหว่างลำต้นกับรากนะ ติดแล้วก็กะระยะให้ มันเท่ากันนะคะ ติดเสร็จแล้วนะคะนักเรียน
มันตกบ่อยเลยจริง
อ่ะดูนะจ๊ะ ว่ามันเป็นแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆพับ
วางเลย
นะคะ
อืม
พับแบบนี้นะลูกนะ อ่ะ พับแบบนี้ พับไปพับมาสลับไปสลับมานะจ๊ะ อ่ะ พับก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ นักเรียนระบายสีระบายให้สวยเป็นคุณครูนะนักเรียน เออต้องระบายให้สวยกว่าคุณครูนะจ๊ะครูใหม่ก็ระบายตัวอย่างมาให้นักเรียนดูประมาณนี้เนาะนักเรียนค่ะเวลาที่เราแปะกาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็พับไปพับมามันก็จะได้ในลักษณะนี้ นี่เห็นไหมคะ อ่า ซึ่งมันยืดได้หดได้แบบนี้นะคะ แล้วมันก็สามารถตั้งได้อีกด้วย เห็นไหมคะลูก อ่า จะเป็นผลงานในลักษณะนี้นะคะ พอเวลาเราไม่อยากตั้งเราก็พับเก็บปุ๊บนี่ อ่านี่ปึ๊บนะระบายสีให้สวยงาม ด้านหลังเขียนชื่อเลขที่ชั้นให้เรียบร้อย ระบายสีด้วยนะลูกนะ ระบายสีให้สวยกว่าคุณครูใหม่นะ ใครทำดีมีรางวัลจ้า โอเค รอรับผลงานของนักเรียนทุกคนอยู่นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย